หายไปจากเกมเนี่ย
ยอด
ยอดกับกิลเบอร์ตี้เลยนะ
ผมไม่ได้ยินเสียงยอดเลย
อ้าว
โอ้ยอัครเดชนะครับไม่รู้ว่ามีคนเข้ามาข้างหลังนะครับอัสมานเกือบฉกบอลเอาไปได้
อุ้ย
บอลอยู่ที่กิวครับ
อ้าวพูดถึงก็ได้แล้วครับ
กิวส่งมาเบาๆให้จิรัตน์ครับจิรัตน์บอกจับบอลยากเหลือเกินครับจะโยนให้จางนะฮะแต่ว่าพลาดตำแหน่งไปนิดนึงอยู่ที่หมายเลข39ของอุทัยครับ อุทัยยังได้บอลอยู่ที่แดนกลางส่งมาให้หมายเลข8หมายเลข8ยังไปต่อไม่ได้ครับกิวแย่งบอลเอาไปได้ง่ายๆครับโดนผลักเสียหลักไปเล็กน้อยส่งคืนมาให้คณิสร คณิสรคืนยาวไปให้บุญจงเลยครับ บุญจงเคาะเบาๆมาให้จิรัตน์
จิตรัตน์บอกงานเข้าครับ <laughs> มามุมนี้
แหม่ดูรองเท้าดูรองเท้า
จิรัตน์ต้องบังบอลไว้ก่อนนะ
แหม่
แล้วก็ฟาวล์นะครับอัสมาน
จีรัตน์บอกเตะกูเจ็บไม่ว่าอยากให้รองเท้าดำกันแล้วกันบอกกันอย่าให้รองเท้าเปื้อนดูว่ะ
ส่ง ต้องบอกว่าส่งงานยากไม่จิรัตน์เลยเมื่อกี้
คุณต้องเขาขายคู่เท่าไหร่ผมอยากได้รองเท้าเขาดูแจ่มดีจังเลย
ชัดดีชัดดี
มันเป็นสีสะท้อนแสงเปล่าวะ
อ้าวกิวครับเตะเสร็จล้มไปแล้วครับ โอ้จิรัตน์คึกมากครับ จางครับ
โอ้โห สกัดออกไปได้ครับจาง
ผมว่าเป็นไอ้ที่รองเท้าสะท้อนแสงนี่นะสีสวยดีจัง
อ้าว
เรียกใครครับ เรียกทางด้านของ
อ้าวเรียกใครครับแล้ว
เรียกจิรัตน์ครับกับหมายเลข5ของอุทัยนะครับหมายเลข5ก็คือมาโนดแสงจันทร์
บอล
แสงจันทร์นวลผ่องเลยนะ
ที่จริงนักเตะเนี่ยทั้งสองคนเขาก็ไม่ได้มีอะไรกันเลยนะครับ
เขาบอกว่าอย่าแรงกว่านี้นะยังไง
เขาก็แท็กมือ
ก็มา
เราใช้เตะแบบสมานนะฉันนะ
กัน
ฉันก็โดนด่ามากเหลือเกิน
ยุค จัสตินปินก็ยืนบังบอลไว้ครับแล้วก็ถอยไปแล้ว มาโนดครับ
อัครเดชครับมงหนุนขึ้นมาบอลอยู่ที่อุทัยครับ อิทธิพลครับเตะออกไปด้านข้าง
ฟุตบอลเด้งปุ๊บออกไปเลยครับ
ครับ
ก็วันนี้กลายเป็นว่าอัครเดชเป็นคนที่ช่วยสกัดลูกโด่งลูกกลางอากาศตลอดเลย แปลกนะผู้เล่นที่ เขาเรียกว่าสภาพร่างกายเนี่ยตัวเล็กมากแล้วก็มีความเตี้ยมาก
เอ้า
ตอนนี้
เตี้ยเฉพาะรูปร่างผลงานไม่เตี้ยครับ
ต้องบอกอย่างนั้นต้องบอกอย่างนั้น
แหมอะไรก็โทษคนเตี้ย
เอามาดูครับเอามาดู โอ้เถียงเรื่องคนเตี้ย
โมโหอ่ะ
โมโห เมื่อสักครู่มีการงัดกันเล็กน้อยนะครับระหว่างอุทัยกับพิโลกครับแล้วก็พิโลกแย่งบอลไปได้ตอนนี้บอลยังอยู่ที่อุทัยครับ
โอ้อุทัยนี่ขึง
อัสมานครับ ส่งคืนมาข้างหลังเลยมาที่เซนเตอร์ตอนนี้ผู้เล่นพิษณุโลก11ตัวลงไปอยู่ข้างล่างหมดเลยนะ
โอ้โหลูกนี้
แล้วก็โยนเสียไปครับสำหรับอุทัยออกหลังไปพิษณุโลกได้ตั้งเตะ
แรงไปหน่อย
พิษณุโลกต้องแก้เกมนะครับถ้าเล่นเกมรับอย่างนี้ผมว่าอันตรายฮะ นำแค่ลูกเดียวเองอย่าเพิ่งรีบไปเล่นเกมรับเลยเล่นไปตามเกมดีกว่า
ใช่ เอายังไงต้องขอขอบคุณนะครับ TOT จำกัดมหาชนนครสวรรค์นะครับที่ดูแลเรื่องราวการถ่ายทอดนะครับสัญญาณถ่ายทอดไปให้สำหรับเพื่อนๆสมาชิกและแฟนคลับได้ติดตามรับชมรับฟังกันอย่างทั่วถึงครับ
ตูมขึ้นมาครับบุญจงทองสุข
จัดปินโดนตบหัวไปหนึ่งทีกรรมการไม่ว่าอะไรครับ
มันตบเหรอ
เบอร์20โอ้ย
นี่ไม่ว่าอะไรมันผลักเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่ ดันไม่ว่าสิ
ผมดูทรงแล้วกรรมการ ไม่ได้เข้าข้างใครหรอก แต่มั่ว
ตกใจตกใจตกใจ
คือบางทีอาชีพกรรมการเนี่ย
คือ มาตรฐานมันไม่เท่ากันแหละ
ใช่
ในการให้ของแต่ละอันนะบางทีก็มั่วไปข้างนู้นมั่งมั่วไปข้างนี้มั่ง ครับตอนนี้บอลชุลมุนอยู่ข้างหน้าครับคณิสรหวดตูมขึ้นมาบอลไปที่จัสตินปิ้นครับแปะหลุดไปครับจัสตินปิ้นอยู่ที่ด้านข้างครับ
ผมชอบเวลาเขาวิ่ง
มีโอ้โห ลูกนี้ครับใบเหลืองแน่นอนครับ
มาโนดครับ
มาโนแสงจันทร์นวลผ่องนะ
แสงจันทร์นวลผ่องเอาไปหนึ่งใบ
ก็ผมบอกเลยว่าอาชีพกรรมการต้องใช้คนที่มีความสามารถแล้วที่สำคัญคืออย่าเอาคนโง่มาเป็น
มันพูดตรงไป
ก็คือมันทำให้รูปเกมเสียไง
มันไม่สนุก
คือฉลาดน้อย
ต้องเป็นคนที่วิเคราะห์อะไรได้เร็วแล้วก็คิดอะไรได้เร็วแล้วก็แม่นในกติกา
ฉลาดน้อยหน่อยคุณโอ้โหไปว่า ตรงเผงเลย
ก็ดูแล้วนี่ ที่จริงจังหวะแรกถ้าจัสตินปินทิ้งตัวล้มลงเนี่ยคนที่หวดจังหวะแรกน่าจะโดนใบเหลืองด้วยว่าตั้งใจอัดเต็มที่เลย แล้วครับอาจารย์เทเวศก็ใช้ช่วงนี้เรียก จางลูกรักมาแก้เกมเพราะว่าจางเนี่ย
เริ่มจาง
เอ็กโค้ด
เริ่มจางใช่ไหมไม่เข้มข้นใช่ไหม ก็คือเรียกมากินน้ำกินท่ากัน
เรียกมากินน้ำแล้วตอนนี้ที่สนามก็จัสตินออกมาพักนิดนึง บุญจงเองก็มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับล่าสุดก็ภาพใน Facebook คือไปกายภาพที่นักแข่งมา ก็อีอ๋อก็พยาบาลสาวพอสมควร
ไม่
อ้าว
เปิดไม่ดีนะครับกิวไม่ผ่านผู้เล่นของอุทัย ทำให้งานมางอกที่กองหลังครับตอนนี้
ไม่งอกไม่งอกไม่งอก
อิทธิพลวิ่งไปแล้วฟาวครับ
อิทธิพลโดนแล้วครับโดนเอาคืนครับ ให้คืนครับ
<laughs> ใบเหลืองแน่นอนครับ
บอกแล้วครับว่า
โอ้ลูกนี้คืนอย่างน่าเกลียดมากเลย
ก็เป็นการให้คืนครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยรู้สึก ตังหงิดตังหงิดใจไงไม่รู้เป่าเงาะก็ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์แบบอีกวันหนึ่งครับ
โถนขึ้นมาครับอุทัยจิรัตน์หลอกครับว่าจะมงแล้วก็ไม่ม
เป็นไงเป็นไง
จิรัตจิหลอกจิรัตจิหลอก
งนะ
<laughs> จีรักจีหลอกเป็นไง
ก็เป็นการอิทธิพลวิ่งไปทางหลังนะครับแล้วก็ขาเกี่ยวไว้เล็กน้อยกรรมการก็อ่ะให้ใบเหลืองคือดูไทยดีกว่า เพราะโดนนะเมื่อกี้มันด่าว่าโง่
<laughs>
ลูกนี้ไม่ให้ได้ไหม
ไม่ให้ก็ได้นะ
มันไม่สมควรจะให้
ไม่ให้ก็ได้
คือดูมันไม่ใช่ลูกอันตรายลูกรุนแรงอะไรเลยนะ
แล้วมีตัวเดียวยังไงก็บุกไม่ได้เมื่อกี้
บอลอยู่ที่ยอดครับยอดหายไปนานเลยครับจิรัตน์ครับเบาๆไปให้จัสตินปิ้น
นี่เป็นไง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 
จติปินโดนเอาคืนนะครับ ดูได้ครับดูจากสังเกตจาก นึกขึ้นได้ครับมาขอโทษดีกว่าครับ
แล้วก็ดีเหมือนกันนะเตะแล้วเขาขอโทษเตะแล้วขอโทษเนี่ย
ครับ
ใช่ ก็เตะอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่อย่าเสียบแรงๆที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บได้
เนาะ
ครับ
เพราะว่า
ผมถือ